Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูสเปคของมือถือจากค่าย Redmi นะครับ ซึ่งมือถือจากค่าย Redmi ในวันนี้นะครับที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือ Redmi Note 11T Series นะฮะ มือถือในตระกูล T Series นะครับผมก็ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าเขาเปิดวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ได้ข่าวมาว่ายอดจองเนี่ยถล่มทลายภายในหนึ่งชั่วโมงนะ เพราะว่าสเปคที่เขาให้มาเนี่ยก็คือจัดหนักจัดเต็มเลยนะ โดย อี พี นี้นะครับผมจะนำมือถือในตระกูล T Series นะครับอย่าง Redmi Note 11T Pro นะครับกับ Redmi Note 11T Pro Plus นะครับซึ่งสองรุ่นนี้ออกมานะครับจะบอกว่าเป็นแฝดแบบแฝดคนละฝาอะไรเงี้ยมีความต่างมีความเหมือนกันค่อนข้างจะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าไม่ดูนี่คือแยกไม่ออกนะครับแต่ว่าข้างในนะครับมันมีส่วนต่างกันอยู่นิดนึงนะฮะซึ่งรุ่นนี้ผมก็ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าลุ้นให้เข้าไทยเหมือนกันนะแล้วก็อยากให้เข้าไทยมากนะครับเพราะว่า จัดหนักจัดเต็มสเปคมาแบบคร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 บนะครับแล้วก็เนาะราคาก็ถือว่าไม่แพงนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูสเปคของทั้งสองรุ่นนี้เทียบกันเลยนะครับว่ามีความเหมือนและต่างกันตรงไหนบ้างครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมนี่คือความต่างของ สิบเอ็ด ที Pro Plus แล้วก็ สิบเอ็ด ที Pro นะครับเห็นไหมครับว่ามันต่างกันอยู่แค่สามอย่างนะครับผมนั่นก็คือน้ำหนักนะครับหน่วยความจำภายในและเรื่องแบตเตอรี่แล้วก็การชาร์จนะครับอาชอบแบบไหนก็ลองเลือกเลือกไปเลยครับเพราะว่าผมมั่นใจนะครับอันนี้คือมั่นใจแล้วก็เดานะครับภาวนานะครับขอให้ทาง Xiaomi เนี่ยเขานำ Redmi ตัว สิบเอ็ด ที Series นะครับมาวางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับเพราะว่า ด้วยชิปเซ็ตตัวใหม่นะครับราคาเครื่องก็ไม่แพงนะแล้วก็แบบว่า หน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ที่ได้รับแบบการรับรองในระดับ เอ พลัส เนี่ยคือต้องแบบต้องเอามาลองดูนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะจริงมันจะดีมันจะ perfect เหมือนที่เขาบอกนะครับส่วนอื่นๆนะครับสเปคอื่นๆเนี่ยเขาก็มีแบบคุณสมบัติอื่นเด่นๆนะครับที่แบบว่าเขาโปรโมทนะครับภายในเว็บไซต์นะครับแต่วันนี้ผมก็ เอาแค่มาเล่าถึงความแบบต่างของตัวเครื่องทั้งสองดูนะครับเผื่อท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยรออยู่ก็จะได้ตัดสินใจเลยนะครับว่าจะเอาแบบไหนเนาะอ่า ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมบ๊ายบาย